สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเรื่องคนโสดนะคะ ความรักคนโสด ความรักของคนมีแฟนมีคู่นะคะ ทั้งที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ อยากให้ดูกันเป็นแนวทางค่ะนะ และนำไปปรับใช้นะคะ กับชีวิตก็อาจจะกับเรื่องของความรักของเรานะคะ เอ่อ เนื่องจากมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวม เพราะฉะนั้นเน้นที่ดูเป็นแนวทางเท่านั้น แล้วก็สามารถดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ กดติดตามช anel นี้แหละนะคะ แล้วก็คนที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ อ่าโอเค เรามาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ความรักคนโสดราศีมีนลัคนามีนค่ะ สิงหาคมนี้อุ้ยคนโสดมีโอกาสที่จะฟินแล้วล่ะนะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีโอกาสเจอคนถูกใจ เจอคนที่ชอบ เจอคนที่แบบเหมือนกับมีการเริ่มต้นพูดคุยกันนะคะ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณพร้อมที่จะมีใครสักคนหรือยังนะคะ เรื่องของการงานค่อนข้างที่จะมีผลนะคะ มีผลเหมือนกันนะคะ แม่หมอขอแยกพูดคนโสด ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะนะผู้ชายชาวราศีมีนนะคะ ผู้หญิงที่คุณชอบ ผู้หญิงที่คุณรู้สึกว่าได้คุยกับเขาแล้วรู้สึกดี คุณอยากจะคุยกับเขาเยอะๆเนี่ย เขายังไม่สนใจคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า คือคุณต้องพยายามที่จะเอาชนะใจเขาให้ได้นะคะ บางทีเขาอาจจะเจ็บมาเยอะ เจอมาเยอะ ทำให้เขาเข็ดในเรื่องของความรักอยู่ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนจริงจังมากเกินไป คุณต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้ กระตือรือร้นในการจีบมากขึ้นนะคะ แต่มันยังไม่คืบหน้าหรอกนะในเดือนนี้ก็คงจะต้องใช้ความพยายามต่อไป คือบางทีพอเรารู้สึกดีนะรู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ย มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่าง มันจะมีอุปสรรคบางอย่างมาขวางนะ อาจจะด้วยเรื่องของการงานหรืออะไรตามแต่ทำให้ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูยังไม่เด่นชัดมากนะคะ แต่ว่าความรู้สึกดีๆนะมีนะคะ มีคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเอาชนะใจเขาอยู่ ก็ต้องใช้ความพยายามต่อไปนะคะ ต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับเธอให้ได้ ส่วนผู้หญิงราศีมีนค่ะ ผู้หญิงราศีมีนนี่ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีคุณมีนะคนที่เขาอยากจะคุยกับคุณ แต่ว่าอาจจะหนึ่งไม่ถูกสเปค ไม่ถูกใจหรือว่าคุณยังเข็ดอยู่ คุณยังรู้สึกว่าเออชีวิตฉันช่วงนี้มันยุ่ง เดือนนี้ฉันยุ่ง ฉันไม่มีเวลาสำหรับความรักหรอกอะไรประมาณเนี้ย ก็ยังไม่ได้สนใจนะ ก็คงจะต้องเอ่อทำงานวนไปแหละนะ มันไม่เด่นนะ ส่วนใหญ่คนที่จะชอบคุณหรือสนใจคุณอยู่ก็จะเป็นแบบว่าบางทีคนที่อยู่เป็นเพื่อนร่วมงานนะ นั่งโต๊ะใกล้ๆกัน ทำงานใกล้ๆกัน อายุนั่งอยู่ข้างหน้า บางคนก็นั่งอยู่แถวข้างหลัง เขาก็แอบแอบมองคุณอยู่ เพียงแต่คุณ คุณไม่สนใจใคร ฉันไม่มองใครนะ ก็อ่ะโสดต่อไปก่อนนะคะ เรามาดูความรักของคนมีแฟนมีคู่กันบ้างค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ สิงหาคมนี้นะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหม ต้องระมัดระวังอะไร สิงหาคมนี้คนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ยังถือว่าความสัมพันธ์ยังดี ยังมั่นคง ยังประคับประคองกันไปได้นะ แต่ว่าบางทีคุณสองคนอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งบ้าง เรื่องอะไรที่อาจจะกระทบกระทั่งกันบ้าง หนึ่งนะคะ อารมณ์หงุดหงิด โมโหร้ายนะคะ <laughs> แล้วก็มีการจับผิดกันเล็กน้อยบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ไม่คุณส่องแฟนก็แฟนส่องคุณแหละนะ อาจจะส่องเพราะว่าอะไร เพราะว่าใครบางคนต้องเดินทางไง เออ เดินทางไปทำงานที่โน่น เดินทางกลับบ้าน เดินทางไปโน่นมานี่แล้วอาจจะไม่ได้ไปด้วยกัน หรือยังไงก็ตามแต่ หรือบางทีก็บางคนเดินทางไปด้วยกัน แต่ว่าบางทีมันเวลาพูดเวลาคุยกันมันกระทบกระทั่ง อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีอาจจะมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ มีการจับผิดกันเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะทำให้แค่มีปากเสียงหงุดหงิดใส่กันเล็กน้อย ก็ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เน้นที่การประนีประนอม อลุ่มอล่วยได้ก็อลุ่มอล่วย อย่าไปจริงจังกับทุกเรื่องมากเกินไป และถ้าคุณชอบส่องแฟน คุณก็ต้องส่องน้อยๆหน่อย หรือบางทีส่องแล้วก็อย่ามาเก็บเป็นจริงเป็นจังนะคะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าพอคุณไปส่องแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ คุณมีข้อสงสัย สงสัยปุ๊บคุยเลยนะคะ อย่าเก็บนะ เพราะคุณเก็บไว้นะ คุณจะเก็บไปคิดไง คุณไปคิด คุณไปคิดเยอะๆ แล้วพอเวลาคุยกันแล้วมันจะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะรุนแรงเกินจริง เพราะเรา เรามโนไปเยอะแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรพูดคุยเคลียร์กันซะให้จบในวัน หรือให้เคลียร์กันให้เร็วที่สุดนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ที่ต้องแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ การพยายามยอมรับข้อเสียของกันและกันนะคะ ทุกคนมีข้อเสียแฟนคุณเขาก็ต้องอดทนกับนิสัยบางอย่างของคุณ คุณก็ต้องอดทนหรือพยายามยอมรับกับนิสัยบางอย่างของเขานะคะ เน้นพูดคุยประนีประนอมแล้วคุณจะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ ช่วงปลายเดือนอาจจะมีปัญหาจุกจิก มีเรื่องให้ต้องทะเลาะมีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็ถือเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ แค่เราไม่สานต่อเราไม่ทำให้มันบานปลายนะ เราไปเราไปเราไปเอ่อไม่โมโหกลับเออเราไม่ไปโมโหกลับ บางทีเขาหงุดหงิดใส่เรา เรารู้แหละว่าหงุดหงิดแล้วแถมแหมพูดแรงๆใส่เราด้วย เราก็ไม่ต่อปากต่อคำ เราก็เฉยๆนิ่งๆนะ ก็ทุกอย่างก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น มันไม่บานปลายนะคะ เรื่องมดต้องให้มันเป็นมด อย่าให้ทำให้เรื่องมดขยายเป็นเรื่องช้างนะคะ มันจะแก้ไขยากนะ อันนี้คือแนะนำนะคะ แนะนำเอาไว้เนาะ ยังประคองได้อยู่ค่ะ ทีนี้มาดูชาวราศีมีนลัคนามีนที่ความสัมพันธ์มีปัญหาที่ทะเลาะกันอยู่นะคะ สิงหาคมนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ความรักความสัมพันธ์ อาจจะยังดูไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ สิงหาคมนี้ถ้าสมมติว่าคุณทะเลาะกันอยู่นะ ถ้าจะอยากจะปรับความเข้าใจพยายามจะกลับมาคืนดีกันในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ยังยากอยู่นะคะ ถ้าตัด เอ่อ ถ้ามาคุยกันก็ นอกจากแก้ปัญหาไม่ได้แล้วอาจจะมีทะเลาะซ้ำนะคะ เพราะว่าใครบางคนก็ใจร้อนนะคะ การที่จะจะมาให้อภัยกันนี่ก็อาจจะยังยังไม่สามารถจะให้อภัยกันได้ หรือยังไม่สามารถจะเคลียร์ปัญหาได้ อาจจะด้วยปัญหาต่างๆนานานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ คำแนะนำสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ บางทีคุณอาจจะวางแผนว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะ คุณจะทักไปหาแฟนนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะลงมือทำได้สักอย่างก็ได้แต่คิดวางแผนในหัวค่อนข้างสับสนวุ่นวายนะ จับต้นชนปลายไม่ถูก หรือแม้กระทั่งการจะแก้ไขปัญหาก็ยังยังไม่ได้มีการลงมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะคะ มันมันฟุ้งซ่านมากกว่า เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคุณวางแผนนะ คุณหาวิธีแก้ไขปัญหาหาทางออกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนไปก่อนนะคะ เพราะครึ่งเดือนหลังมีโอกาสที่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายผิดนะคะ แฟนคุณเขามีโอกาสจะให้อภัยคุณได้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังนะคะ ไปขอโทษนะคะ ไปพูดไปคุยพยายามหาทางออกร่วมกันยอมรับผิด แล้วคุณจะได้รับการให้อภัยนะคะ แล้วก็โอกาสในการที่จะกลับมาพูดมาคุยกันนะ ก็มีโอกาสอยู่เพียงแต่ว่าต่อให้คุณกลับมาพูดมาคุยกันมันอาจจะยังมีช่องว่างอยู่เล็กน้อยนะคะ มีช่องว่างเล็กน้อย อาจจะกลับมาคุยกันในฐานะแบบ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าจะให้ฉันทำตัวเหมือนเดิมเลยไว้ใจเธอเหมือนเดิมไม่ได้นะมันก็จะออกมาแนวนี้นะคะอาจจะแบบว่าอาจจะยังต่างคนต่างอยู่แต่ว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าแฟนคุณเป็นฝ่ายผิดนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคุณอาจจะยังทำใจที่จะให้อภัยเขาไม่ได้คือบางทีมันก็ยังวุ่นวายอยู่เนาะนะยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะยังยังวุ่นวายใจว้าวุ่นฟุ้งซ่านอยู่แต่ครึ่งเดือนหลังมีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะทำใจได้ปล่อยวางได้แล้วก็สามารถที่จะให้อภัยกันได้หรือบางทีพอครึ่งเดือนแรกคุณคิดว่าถ้าเขามายอมรับผิดกับคุณคุณก็จะให้อภัยเขาแต่บางทีเขาเองเขายังไม่ได้มายอมรับผิดคุณก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยได้ครึ่งเดือนหลังนะคะจะดีขึ้นนะคะ คำแนะนำพิเศษนะคะนะต้องทำใจให้สบายนะมองในแง่ดีก่อนนะคะคือบางทีระหว่างคุณสองคนแม่หมอมองว่าต้องใช้เวลานะคะอย่าใจร้อนนะถ้าในระยะยาวโอกาสที่จะเข้าใจกันโอกาสที่จะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกันมีสูงมากนะคะแต่ว่าต้องมีระยะห่างที่พอเหมาะต้องให้โอกาสในการที่ ทั้งสองฝ่ายได้คิดได้ใคร่ครวญได้อยู่กับตัวเองมันเหมือนว่าคุณก็อาจจะ ต้องการเวลาในการคิดในการใคร่ครวญแฟนคุณก็เช่นเดียวกันนะต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะต่างคนต่างเน้นที่ตัวเองสบายใจนะคะในขณะเดียวกันการสบายใจของคุณสองคนการที่จะกลับมาพูดมาคุยกันในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องกลับมาคุยในลักษณะที่ว่าหนึ่งไม่ผูกมัดไม่กดดันซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าพอกลับมาคุยกันกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็จะกลับมาเป็นแฟนกันรักกันหวานชื่นนะใช้ชีวิตแบบเป็นคู่หรือเป็นแฟนกันเหมือนเดิมนะมันยังไม่ขนาดนั้นนะคะอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้แต่เพียงแต่ว่าครึ่งเดือนหลังมีโอกาสที่จะได้ ปรับความเข้าใจเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา แต่ว่ามันก็ยังมีมีระยะห่างระหว่างคนสองคนต่างคนต่างมีสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำต่างคนต่างอยู่กับตัวเองไปก่อนนะมันมีช่องว่างอยู่ ซึ่งช่องว่างนี้คุณต้องยอมรับและเขาก็ยอมรับในในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแต่โดยรวมแล้วนะคะความว้าวุ่นใจนะคะจะหายไปแล้วนะช่วงครึ่งเดือนหลังจะสบายใจมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์นะคะอ่ะลองนำไปปรับดูค่ะ โอกาสหน้านะคะก็ค่อยมาเช็คดวงความรักกันใหม่นะคะวันนี้ก็ให้กำลังใจทุกท่านค่ะแม่หมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ